เย็นแล้วล่ะ เดี๋ยวผมขอ ลาบ ปลาโดผมก่อน หอมโหยเลยเอ้ยเฮ็ดปานบ่เสียดายผักก็ได้ เหี่ยลงกับบ้องนี่ โอ้นี่ครับพี่น้องเครื่อง ส้มตำทอดกรอบเพิ่นว่าโอ้ยเข้มข้นคัก สวัสดีครับพี่น้องผม ครัวปลาแดกวันนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ด ลาบปลาโดครับพี่น้อง <laughs> พอดีมีพี่น้อง FC เพิ่นแนะนำเมนูเข้ามาว่า ลองลาบเบิ่งเด้อปลาโดว่าซั่นลาบคือจั่งลาบหมูนี่ล่ะเพิ่นบอกว่าซอยเป็นตอนเป็นตอนซั่นแต่ว่าผมว่า สับเอาโลดคือสิดี เนื้อนี่ผมปรุงเรียบร้อยนี่ ปรุงใส่กระตอกกระเทียมเรียบร้อยนัวแน่นอนบ่คาวพร้อม นี่ อันนี้แม่บ้านผมเพิ่นสิเฮ็ด อิหยังก่อ ไอ้ ส้มตำทอดกรอบเพิ่นว่า มีพี่น้อง FC เพิ่นแนะนำเข้ามาคือกัน มาลองเบิ่งโอ้กระเด็นกระดอนไหม มาพอแล้วปานนี้บ่เอาละเอียดคักดอก เอา เนื้อปลาลงหม้อเลยครับพี่น้อง ลงลวกเลย เออ เดี๋ยวมันสิคาวบ่คนดอกนะประมาณนี้ ถ้าเนื้อสุก จะมาคนให้เนื้อแตกอีกเที่ยหนึ่ง โอ้เบิ่งแหน่พี่น้อง เนื้อขาวอ่องต้องเลย ถ้วยน้อยโพดเด้นี่ เดี๋ยวพักไว้ให้มันเย็นกันจะเข้าครับพี่น้อง จั่งสิปรุง หอมใส่หยังใส่ก็เรียบร้อยเลย เอาเฮ็ดจั่งใดนี่ไอ้ ตำบักหุ่งทอดกรอบเพิ่นนี่
เอาแป้งทอดกรอบใส่กับเส้นบักหุ่ง
ใส่เส้นบักหุ่งเลยซ้ำเนี่ย
แล้วก็ทอด เอามาทอดใส่น้ำมันก่อน
เอาไปเบิ่งครับพี่น้อง จวดลงเลยนะ
แมน
แม่นบ่น้อบาดนี้พี่น้อง <laughs> เอาเส้นบักหุ่งมาทอด ทอดกรอบๆเลยวะ
ใช่
โอ้ย น้ำมันมันคือดำคักแน่แท้น้ำมันใหม่บ่มีบ่ สิประหยัดหยังคักแน่แท้เดี๋ยวนี้
ไฟมันแห้ง
นะถ่ายตอนบักหุ่งกรอบกันครับพี่น้องอันนี้เพิ่น ทาแป้งหยังก่อแป้งหยังก่อ
แป้งทอดไงแป้งมัน
อ๋อชุบแป้งทอด
แป้งสำเร็จรูป
แม่เพิ่นเบ้ย เอาละเด้อบาดนี้มีแต่ขี้ดินบาดนี้ มีแต่ขี้กระทะ เพิ่นเอาน้ำมันเก่าแล้วมาทอด ไปกินแซ่บอยู่ดอกบาดนี้เอา จักแม่นหยังต้องเป็นหยังแหน่ <laughs> เอา ถ้าเบิ่งครับพี่น้องถ้าเบิ่งบ่แล้วแล้วสิเป็นหน้าตาจั่งใดเด้อ เย็นแล้วล่ะเดี๋ยวผมขอ ลาบ ปลาโดผมก่อนหอมโหยเลยเอ้ยเฮ็ดปานบ่เสียดาย ผักก็ได้ เหี่ยลงกับบ้องนี่ ตอมใส่หลายๆ ปรุงเครื่องแล้วก็ ยั่วโลดบาดนี้ยั่วเข้ากันโลดโอ้มันเอาถ้วยน้อยให้คักเนาะ เนี่ย เบิ่งโลดครับพี่น้องมันจะสิคนได้ถ้วยน้อยปานนี้ บ่ยากเด้ล่ะ เอาลงโคกนะครับพี่น้องบาดนี้ โอ้ยเอาถ้วยน้อยโพด เอาลงยั่วในโคกโลด <laughs> เฮ็ดแต่แนวบ่คือหมู่ล่ะ นี่ล่ะบาดนี้ แนวมันสิได้กินนี่แนวคนง่ายครับ <laughs> คิดว่าพอดีแล้วล่ะครับพี่น้อง ประมาณนี้เบ้ย คือจังลาบหมูคือกันล่ะผมว่านี่แม่นี่เฮ้ย ว่ามันลาบหมูอ้อยต้อย ตัว โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้นี่บ่ บักหุ่งทอดกรอบเป็นแนวนี้บ่
แม่น
โอ้นี่ครับพี่น้องเครื่อง ส้มตำทอดกรอบเพิ่นว่าปุ้ยเข้มข้นคัก เบิ่งโลดครับพี่น้องไอ้บักหุ่งทอดกรอบนี่ว่าแม่นไอ้ อิหยังก็ไข่
<laughs>
มีปลาหมึกพร้อม ปลาหมึกข้าวโพด กินเป็นตอนๆจังซี่บ่
แม่น
โอ้น้ำยำราดลงครับพี่น้องโอ้ย เสียบแล้วบาดนี้อ้าวปลาโดสู้ได้บ่น้อลาบปลาโดบาดนี้ <laughs> สู้บักหุ่งทอดกรอบได้บ่น้อ โอ้ย สุดยอดคักลาบปลาโด ลาบปลาโดกับ นี่ล่ะ บักหุ่งทอดกรอบ มาลองเบิ่งกันนะบาดนี้ เดี๋ยวผมสิขอลอง ส้มตำทอดกรอบเพิ่นเบิ่งก่อนดอก เอามา
เบิ่งนะ
ขอลองส้มตำทอดกรอบเบิ่งก่อนแหน่
แม่น
อันนั้นเนี่ยใส่ส้อมเลยเอามาขอลองก่อนแหน่ ลองพิสูจน์เบิ่งกันนะ เพราะว่าปลาโดเคยกินอยู่แต่ส้มตำทอดกรอบนี่บ่เคยกิน <laughs> เส้นตำบักหุ่งครับพี่น้อง <laughs> โอ้ เกือบไหม้ คักอยู่ดำปื้อๆ กินกับข้าวโพด ใส่ละปลาหมึกพร้อม มา ถ้วยใส่ โอ้ย ถือน้ำลาย สัดคำใหญ่ๆ เบิ่งจักบาดกันนะ คือแซ่บแท้บัดนี้ แซ่บแซ่บครับพี่น้อง บักหุ่งทอดกรอบ เอาตอนบักหุ่งไปทอด ทอดกรอบๆ ใส่หยังก่อ ใส่
แป้งทอด
ใส่แป้งทอด ทอดกรอบๆ แล้วก็ตำ ตำบักหุ่งก็ตำคือตำซั่วนี่ล่ะ ตำแต่น้ำมันก่อน ปรุงเครื่องแล้วก็จั่งเอามาลง ขอลาบปลาโดเด้อบัดนี้
เป็นไง
คือลาบปลาน่ะ เอามาลาบแล้วก็ใช้ได้อยู่ครับพี่น้อง ลาบปลาโด รสชาติมันก็คือลาบปลาน่ะ บ่ได้แตกต่าง แต่ว่าแซ่บกว่าไปเฮ็ดอย่างอื่นอยู่ กลางๆ มา มา มาครับพี่น้อง <laughs> กินข้าวนำกันเด้อ แซ่บนำกันเด้อ เมนูแปลกๆ มื้อนี้ มา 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 ลองปั้นข้าวเหนียวใส่เบิ่งกันนะ อิหยัง เห็นตอนบักหุ่งคือจั่งเปื่อยเบิดแล้ว <laughs> แช่ไว้สักพัก ตอนบักหุ่งเปื่อยเฉยแล้วครับพี่น้อง แซ่บอยู่อันนี้ เฮ็ดให้กินเองได้แล้วมื้อหน้าแล้ว เบิ่งโลดตอนบักหุ่ง กินข้าวเหนียวได้บ่นี่
ได้ เบิด